สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ต้มยั่งกุ้งTV ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จะพาไปดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ว่าเดือนเมษายนนี้จะมีเงินส่วนไหนเข้ามาบ้างนะครับ เงินจะเข้าวันไหน แล้วได้รับเงินเพื่อใช้จ่ายค่าอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ และจะได้รับเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่ ตามไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ วันที่ 1 เมษายน พศ 2563 นี้นะครับ จะได้รับวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับจำนวน 200-300 บาทต่อเดือนนะครับ แต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับเพื่อนๆ ต่อมานะครับ จะได้รับค่าเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะ แบ่งเป็นรถเมล์รถไฟฟ้าจำนวน 500 บาทนะครับ รถบขส 500 บาท และรถไฟ 500 บาทนะครับเพื่อนๆ ต่อคนต่อเดือนนะครับ วันที่ 15 เมษายน พศ 2563 นะครับ ก็จะมีการคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ 5% เมื่อเราใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจำนวน 100 บาท เราก็จะได้คืน VAT 5% นะครับ ส่วนนั้นเงินก็จะคืนกลับมาที่เรา 5 บาทในเดือนถัดไปนะครับ และถ้าเราใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1,000 บาท เราก็จะได้คืน VAT 5% เช่นกันนะครับ แล้วเงินก็จะคืนกลับมาที่เรา 50 บาทในเดือนถัดไปนะครับ และถ้าเราใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท เราจะได้คืน VAT 5% เงินที่จะคืนเข้าบัตรในเดือนถัดไปคือ 500 บาทเลยนะครับเพื่อนๆ และถ้ามีการโอนเงินเข้ามานะครับที่กระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือ e-money เราก็จะสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาได้นะครับเพื่อนๆ หรือใช้รูดซื้อสินค้ากับบริการร้านค้าที่ร่วมโครงการได้นะครับ วันที่ 18 เมษายน พศ 2563 นะครับ เราก็จะได้ค่าน้ำคืน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ และครัวเรือนที่จะได้นะครับ ต้องใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดด้วยนะครับ และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยตั้งแต่เดือนตุลาคม พศ 2512 ถึงเดือนกันยายน พศ 2563 นะครับ เป็นระยะเวลา 11 เดือนกันเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนค่าไฟนะครับ เราก็จะได้รับเงินจำนวน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินที่กำหนดนะครับ และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ตั้งแต่เดือนตุลาคม พศ 2512 ถึงเดือนกันยายน พศ 2563 นะครับ เป็นระยะเวลา 11 เดือนเช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่านะครับจะมีกำหนดวันที่เงินเข้าบัญชีแน่นอน แต่เนื่องจากมีผู้มีสิทธิ์เป็นจำนวนมากนะครับทำให้ต้องทยอยจ่ายเงินเข้าบัตรนะครับเพื่อนๆ ผู้ที่ถือบัตรบางราย จึงอาจจะต้องได้รับเงินหลังจากวันที่ระบุเอาไว้นะครับ ทั้งนี้สามารถตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคมได้โดยนะครับกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก แล้วกดปุ่มตรวจสอบก็สามารถทราบผลได้ทันทีนะครับเพื่อนๆ และเดี๋ยวทั้งช่องของเรานะครับจะใส่ลิงก์เอาไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเข้าไปกดตรวจสอบสิทธิ์กันได้เลยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องเรานะครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ